สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถกระป๋อมาชี้เป้ากันแล้วครับนะใครที่ถามหา รถกระป๋อที่ว่าเป็นแบบรถกระบะอยู่เนี่ยจะได้เอาไว้ใช้งานนะสภาพดีๆหน่อยนะครับก็ลองดูคันนี้ครับคันนี้ถือว่าเป็น กระป๋ออีกหนึ่งรุ่นนะที่ว่าเก่าแต่ว่าสภาพเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างจะ จัดเต็มอยู่พอสมควรครับนะราคานี่มันก็อาจจะ มองดูว่าสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับ รถที่พร้อมใช้กับไม่พร้อมใช้เนี่ยบางครั้งรถรุ่นใหม่ก็จริงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสภาพไม่พร้อมใช้เนี่ยบางครั้งก็อาจจะมองว่าแพงนะครับนะแพงที่รุ่นอย่างเดียวนะครับนะแต่สภาพนี่ต้องเอาไปทำอีกเยอะอันนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มนะ ก็ลองดูแล้วกันครับผม ให้ไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับนะลองมาดูรายละเอียดรถคันนี้แล้วกันนะครับนะคันนี้เป็น Daihatsu ครับ เอส หกสิบห้า นะครับ ก็เป็นตัว หกร้อยหกสิบ ซีซี Turbo ครับ นี่ ก็สำหรับตัวนี้นะหายากนะถ้าเกิดสภาพดีๆถ้าเป็นสภาพเก่านี่เอามาทำใหม่นี่ก็ปั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาละครับนะพอสมควรเลยครับ นะแล้วก็จะต้องไปเสี่ยงกับเรื่องช่างดีช่างไม่ดีอีกอันนี้ก็อีกเรื่องนะครับนะถือว่าเยอะนะสายปั้นนะครับแต่เกิด เอาแบบจบๆก็ ทุ่นเวลาไว้ได้นะครับนะแต่ก็ต้องใช้เงิน เยอะหน่อยนะครับนะอันนี้ก็พูดกันตามตรงแล้วครับนะปกตินะครับ เครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นตัว หกร้อยหกสิบ ซีซี Turbo ครับนะอย่างที่บอกครับระบบนี่ไฟนี่ก็ วายลิงสายใหม่เรียบร้อยครับนะทำงานได้ปกติครับกระจกไฟฟ้าครับ แอร์เย็นใช้ได้ครับนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ วิทยุครบครับ นี่ แผงประตูแต่งนะครับนะภายในนี่ก็แต่งครบจบครับ ดิสสี่ล้อเลยครับนะคันนี้เป็นล้อขอบสิบสามครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกกล้องหน้าระบบไฟนี่ก็คือจบมาแล้วนะครับเจ้าของลงไว้แบบนี้นะครับ เครื่องคันนี้จอดเป็นเดือนสตาร์ทครั้งเดียวติดนะสบายๆครับวิ่งนิ่งๆครับไม่หอนครับเฟืองท้ายก็จบๆมาแล้วครับ แหนบช่วงล่างนี่ทำมาใหม่หมดครับนะท่อสแตนเลสทั้งเส้นครับ ก็ถือว่าเจ้าของคันนี้ถือว่าจัดเต็มมาเลยทีเดียวครับนะ นี่พักปลายครับนะโบออฟครับวิ่งลั่นๆครับนะ อยากจะเห็นตัวจริงเลยครับนะลงรายละเอียดไว้สเกิร์ตข้างนี่รอบคันครับ ก็รถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับนะใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับนะเป็นป้ายทะเบียนประมูลด้วยนะครับ สวยเลยทีเดียวครับนะสวยเลยทีเดียวมีแต่งรอบคันนี่สีนี่แจ่มๆกันเลยครับ ลองดูครับลองดูใครชอบแนวนี้นะอยากจะได้เอาไว้ขับขี่เล่นๆสักคันนะครับตังค์เหลือๆนะนะสวยๆแบบไม่ต้องเอาไปทำอะไรต่อแล้วก็ลองดูแล้วกันเจอก็นำมาชี้เป้าครับ นานๆทีจะเจอสักทีนะครับนะลองดูครับลองดูย้ำกันเลยครับแนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับช่องทางติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับติดต่อเจ้าของรถ ได้โดยตรงครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ